เมนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์บ้านๆ วันนี้ขอเสนอ แถนแทนแทนน่ากินใช่ไหมล่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มแรกอย่างแรกเลยเราต้องล้างผักอยู่แล้วเนาะ ล้างผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่ขาดไม่ได้เลย กินคู่กับตำมาม่าได้เข้ากันสุดๆ แวะมาดูข้าวสวยที่หุงไว้สักหน่อยค่ะ สุกพอดีเลยกำลังร้อนๆได้ที่ ข้าวเม็ดสวยน่ากิน กินเปล่าๆยังอร่อยเลย นุ่มมากๆค่ะ เป็นไงล่ะตักโชว์ซะเลย เป็นไงล่ะหิวละสิ มาต่อที่แกะปลากระป๋องกันเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย อร่อยยี่ห้อนี้แซ่บนัวสุดๆ จะเอายำ จะเอาผัด จะเอาทำเมนูอะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะ ขอบอก ต่อด้วยแวะมาดูไข่เป็ดที่ต้มทิ้งไว้นะคะ สุกพอดีเลย ตักขึ้นมา ฟองที่หนึ่ง ฟองที่สอง ฟองที่สาม ฟองที่สี่ ให้ทายว่ามีกี่ฟอง มาต่อด้วยเราต้องแกะไข่ก่อนนะคะ เราชอบกินไข่เป็ดมากๆ โดยเฉพาะไข่ต้มกับไข่ดาว อร่อยสุดๆ แต่ถ้าเอาไปทำไข่เจียวมันจะไม่อร่อย ต้องเป็นไข่ไก่นะคะ ถ้าทำไข่เจียว มาต่อด้วยการไปลวกเส้นมาม่านะคะตำมาม่าพระเอกของเราก็ต้องเป็นเส้นมาม่าใช่ไหมคะ บ้านเรามาม่าเยอะมาก ขอบอกมากถึงมากถึงมากเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำเมนูอะไรละ ต้มก็แล้ว ผัดก็แล้ว ขยำกินเปล่าๆก็แล้ว แต่ก็อร่อยอยู่นะ ถ้าขยำกินเปล่าๆแซ่บนัว แล้วยิ่งตอนที่เส้นมาม่าใกล้หมดนะ กินคู่กับพริกนัวมากๆ อ่ะ เข้าเรื่องกันต่อ เส้นสุกแล้วก็ตักขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันจะอืดเกินไป เราจะเอาเส้นที่สุกพอดีประมาณนี้นะคะ ถ้าสุกมากกว่านี้มันจะเละ เสร็จแล้วเราก็ไปตำพริกนะคะ ใส่พริกประมาณนี้พอตำให้ละเอียดพอดีพอดีไม่ต้องละเอียดเยอะมากมายนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่มีสีสันของพริกค่ะ บ้านอื่นเขาอาจจะใช้กระเทียมหรือหอมขาว แต่บ้านเราไม่กินหอมขาวก็ตำแค่พริกเปล่าๆก็พอค่ะ เคยเปิดใจลองใส่หอมขาวหลายรอบแล้วไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนตำพริกพอละเอียดแล้วเราก็มาหั่นมะเขือเทศที่ล้างไว้นะคะ ใส่ไปเฉยๆแต่ก็ไม่กินเหมือนกันค่ะ ใส่เอาสีสันเฉยๆค่ะทุกคน มีใครไม่กินมะเขือเทศ ไม่กินกระเทียม ไม่กินหอมขาวเหมือนเราบ้างคะ เหมือนเรื่องเยอะอะเนาะ แต่ไม่ได้เรื่องเยอะนะ ไม่ชอบกินจริงๆ กลิ่นมันยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเอาไปผัดในข้าวผัด จนมะเขือเทศเละๆก็สามารถกินได้นะ บอกแล้วไม่ใช่เรื่องเยอะ หั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วต่อด้วยมาหั่นมะนาวกันนะคะ เราจะใช้มะนาวทั้งลูกเลยเพื่อความจี๊ดจ๊าดแล้วก็เปรี้ยวปี๊ด โอเค เสร็จแล้วมาปรุงน้ำปลาร้ากันต่อ เราจะใส่แค่ 3 ช้อนนะคะ ไม่ให้มันเค็มเกินไปเพราะเราต้องใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ใส่ผงนัว อุ้ยเยอะไป แต่ไม่เป็นไรเพื่อความอร่อย เราก็จะใส่รสดีต่ออีกนิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ต่อด้วยบีบมะนาวลงไปทั้งลูกเลยค่ะ จี๊ดจ๊าดเปรี้ยวปี๊ดแน่นอน รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม รสชาติที่ถูกใจ ใส่มะนาวทั้งลูกเสร็จแล้วต่อด้วยมะเขือเทศที่เราหั่นทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ สีสันน่ากินขึ้นไหมล่ะ ขาดอย่างเดียวถั่วฝักยาว แต่บ้านเราไม่มีก็ใส่ไปแค่นี้ก่อนละกัน เสร็จแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะคะ เอามาเทเส้นที่เราลวกทิ้งไว้เลยจ้า ได้กินแล้วหิวข้าวสุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วโคเลโคเลให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน หิวข้าว